ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับวันจันทร์ที่ 7 เมษายน 2567 ก็สำหรับคลิปนี้มารีวิวมาเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> ก็มารีวิวแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 350 วัตต์นั่นเนาะก็โดนไปในราคา 1,900 มาดูของก่อนคือยังไม่ได้แกะนะครับเพิ่งยกมา ของมาถึงเมื่อวานไม่มีรอยกงรอยแกะนะ ก็ เหนื่อยๆหน่อยพักนี้ คือ <laughs> เป็นคนที่ไม่เคยรู้จักคำว่าพอนะ ตอนแรกอ่ะ คือเจาะบาดาลเพราะว่าไม่มีน้ำให้วัว ดูดน้ำสระเขาทางนู้นที่เคยรีวิวอ่ะ จนจะได้จับปลาแล้วตอนนี้น้ำไม่พ้นเขาอ่ะมองไปเห็นปลาแล้วก็เลยเจาะเองดีกว่า สักสองแผงเล็กๆพอที่จะได้น้ำวัวตอนนี้ได้น้ำวัวแล้วลามทุ่ง <laughs> คือนี่น้ำวัวเราคือมันไม่จำเป็นต้องเพิ่มนะตอนแรกอ่ะ ก็เป็นแผง165เนาะ อันนี้เป็นแผงแรกที่ผมซื้อเลย 4,900 165 สมัยแต่ก่อนเมื่อ 6 ปีที่แล้วหรือ 7 ปีที่แล้ว6น่าจะ 6 ปีอะครับ กะตอนนี้ 1,900 350เรามาแกะรีวิวกันดีกว่าคิดแล้วท้อครับไม่น่ารีบเลย โอ้ย 4,900 ถ้าไว้ตอนนี้ผมว่าน่าจะบันเทิงอ่ะแอบกริดนี้น่าจะ แจกไปเพื่อนบ้านใช้ได้นะ <laughs> เอามารีวิวกันแกะรีวิวกัน สำหรับคลิปนี้ เอาไหนมีด โอเคครับก็แกะเป็นที่เรียบร้อย แผงครบ32ประการนะไม่มีปัญหาอะไรห่อกันกระแทกมาอย่างดีเลย กล่องที่ใช้ห่อแบบค่อนข้างหนานะเพื่อนๆบางยี่ห้อเคยสั่งมาแม่งชุ่ยมาก กันกระแทกข้างในไม่มีไม่พอ กล่องนี้อย่างบางเลยครับ ดีแต่มาไม่แตก นี่ อันนี้เป็นโมโนนะ คือก็เหมือนที่เคยบอกอะคือโพลี่ไม่ค่อยน่าใช้ถ้าเอามา ในเรื่องของการทำนาทำอะไรแบบนี้ ใช้โมโนดีกว่าเพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องฟ้าฝน อันนี้ก็ น่าจะไว้ที่นี่ยาวๆอ่ะเผื่อดูดน้ำลงนาด้วยเนาะนิดๆหน่อยๆเผื่อได้ข้าวปลาทูครับค่าข้าว นี่ เป็น half cell นะตัวนี้ เดี๋ยวไปดูสเปคเขา นี่ ของแบรนด์ด้วยนะรอบนี้ เห็นหลายคนบอกว่าอ๋อไอ้นี้ ไฟแก่ดี เลยลองจัดมาดูสักแผง 350 วัตต์นะครับ 30เท่าไหร่33โวลต์ 10 แอมป์ สเปคก็ประมาณนี้ เห็นเขาว่าไฟแรงๆก็เลยลองจัดมาดูสักแผงหนึ่งก็มา test กันเลยดีกว่า จากเดิมๆน้ำประมาณนี้ ก็มีหลายคนถามผมว่าเอ้ยแล้วทำไมผมไม่อนุกรมให้ไอเนี้ย ไฟมันแก่เพราะว่าปั๊มอ่ะที่ผมใช้มันเป็น24โวลต์เนาะเป็นของนากิตะ24โวลต์ คือ ยังไง อนุกรมไปอ่ะไฟแก่ก็จริงแต่กำลังวัตต์อ่ะมันลด คืออนุกรมโวลต์ขึ้นวัตต์ลดเนาะถ้าขนานวัตต์ขึ้นโวลต์อยู่เท่าเดิม พอจะคิดออกไหม คืออันเนี้ยผมขนานกันกำลังวัตต์มันก็จะได้165บวก165เป็น300วัตต์ก็คือตามสเปคปั๊มก็คือ320วัตต์เพราะว่าอันนี้มันดูดลึกได้ไง มัน18โวลต์ก็จริงแต่ปั๊มมันแค่24โวลต์แต่ถ้าผมอนุกรมกันไปเนาะ มันได้อยู่24คือมันเกินเลย24อ่ะ ได้30กว่าโวลต์นู่นแต่กำลังวัตต์ มันได้แค่165พอจะเข้าใจเนาะคือ ขนานโวลต์เพิ่มเอ้ยไม่ใช่โวลต์อยู่เท่าเดิมแต่กำลังวัตต์เพิ่มแต่ถ้าอนุกรมคือกำลัง เอ้ยเดี๋ยวงงตัวเอง <laughs> คือ ขนาน ขนานก่อน ขนานวัตต์เพิ่มแต่โวลต์ไม่เพิ่มถ้าอนุกรม โวลต์เพิ่มแต่วัตต์ไม่เพิ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้ พูดไปพูดมาก็หลงตัวเอง ก็ มาลอง test กันเลยจริงๆดีกว่า นะครับก็มาต่อกัน หลังจากที่ต่อแล้ว <laughs> ราคาคุยหรือเปล่าครับ อันนี้เรามาดูผลงานที่เป็นรูปธรรมนะครับไม่ใช่ว่ามาวัดตัวลงตัวเลขกันอะไรแบบเนี้ย นี่ <laughs> กับแผงน้อยผมเนี่ยขนาด โคลนเปื้อนมีขี้นกนะ แผงน้อยของผม แต่เป็นแผงเก่าเนาะ ที่ดูตอนแรกคือผมขนานกันอยู่นี่มาดูผลงานเจ้าตัวนี้ เป็นกับองศาแดดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวจะลองขยับแผง นี้ออกมาสักนิดหนึ่งเนาะเพื่อที่จะให้วางบนนี้ได้ วางเหมือนกัน มันจะออกแบบนี้อีกหรือเปล่า เขาว่าไฟแรงนักแรงหนา ผมซื้อโดนของครบหรือเปล่าเนี่ย คือไม่เหมือนที่คิดนะแต่จะลองยกสายบนนี้ดู คือสาย submerse ผมมันสั้นด้วยไงนะ อันนี้ตึงมือละรู้ยกใส่ได้หรือเปล่ายกแผงออกมั้งเนี่ย ยกใส่บนนี้เลยเนาะ คือท้อแท้มากเห็นปริมาณน้ำกับตอนแรกที่เพื่อนๆเห็นเนาะ จะมาบอกว่าบ่อผมแห้งตอนนี้ก็ไม่ใช่นะถอดสายเสียบปลั๊กเมื่อกี้เองไง <laughs> โอเคครับมาลองกันดูอีกทีหนึ่ง คือตั้งให้เสมอกันอันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่ององศาแดดหรือเปล่า องศาไม่ค่อยดีแต่ว่ามันก็ตรงแดดนะเนี่ยแดดอยู่ตรงนี้ เอียงตรงๆหรือว่าสายตาผมลำเอียงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวมาเทสกันอีกทีหนึ่งครับโอเคครับก็มาต่อกันเนาะ ค เหนื่อย <laughs> โอ้ฝากนิดหนึ่ง โอเคครับ น่าจะเป็นกับองศาแดดเมื่อกี้ตกใจหมดเลย ถามว่าจะไปด่า FC แล้วเนี่ยมาแนะนำของ ยังไง <laughs> ของที่ทำให้ตกใจอ่ะ ก็โอเคอยู่ไฟแก่ไฟแรงอยู่ นี่ น้ำออกมาเต็มท่อนะ ท่อนี้เป็นท่อขนาด6หุ่นลงไป4เส้นปั๊ม24โวลต์ของนาเกตะ ออกมาเต็มท่อพอมีกำลังใจอยู่ครับ ก็โอเคกว่า165ที่ใช้อยู่ เพราะที่ใช้อยู่เป็น165จริงๆนะครับเดี๋ยวให้ดูสเปคปั๊ม นี่165จริงๆ แผงหนึ่งนน อันนี้ไดโอดช็อตเนาะเปลี่ยนแล้วก็แกะตัวไอ้บล็อกพัง <laughs> ยังไม่ได้หาซื้อใส่ใหม่เลยนี่ตัวนี้เป็นแบรนด์เดียวกันนะ แต่ราคานี้แพงเป็น2เท่าเนาะ ไม่ใช่แผงนี้น่าจะประมาณ 2,000 กว่า ตัวนี้ 2,000 กว่า แต่ตัวนี้แหละ 4,000 น่าจะ 4,900 ตอนนั้น เมื่อ 5-6 ปีที่แล้ว ไม่ถึง7นะนาน6เกือบ7 ปีที่แล้วอ่ะผมซื้อ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับการมารีวิวแผงของ อันนี้ PSI ไหนอ่ะ ก็อยู่ไหนอ่ะ โอเค แผงของ PSI เนาะคือตัวนี้ สเปค เฮ้ย350 วัตต์ 33 โวลต์เนาะ ก็ได้น้ำประมาณนี้ โอเคคุ้มค่าตังค์อยู่เนาะ ตอนแรกตกใจหมดเลยเอาเสียบไปแม่งหายเงียบ